ทมอุรา นี่เมียจากมาด้วยละอาแม่ยาย เราเป็นเคยถูกแม่ช่างดังเป็นควาย ผู้ชายแสนอายอยากอับอาภัพยากจน เสาเมาเย็นเมาอกเอ่ย ซ้ำยังไม่เคยจะทำบุญ สักคน อบายมุขเข้าคุกในดวงกมล ไม่มีมงคล พันเรา เราหมดตัว อกเราเอ่ยแสนอายแม่ยายประจาน ลูกเมียไม่ผ่านหน้าประจานญาติผัว ลูกเศร้าเฉยกลับชิดเลยว่าไม่กลัวกลับดาทุนหัวรักผัวตนอยู่ผัวรู้จิตใจ ที่ชวนน้องหนีมาประสายากจน น้องยังสู้ทนกระตัญญูอยู่ไป แม่กับผัวแม่ของตัวผัวคอไกลเจ้าตัดสินใจ ใครรู้คุณแม่เธอ ขอบคุณหลายๆเด้อ สนใจไม่มีกลับกลาย รักเมียไม่คลายปักใจไม้เสมอ ยังคงฝันอยู่เหมือนวันฉันเคียงเธอ กอดนอนนอนเพ้อระเมอว่ากอดนวลน้องแนบนอน ตื่นภาวะน้องเอ๋ยมีโอกสุขใจ น้ำตาพี่ไหลคำคนหาอาวรณ์ ที่ยังรักตัดสินใจในบังอ่อนที่จากเมียจรน้องเอ๋ยอาวรณ์ทุกลมหายใจโอ้ย ไม่ดี รักเคยมั่งมีประเพณี อะไร โลภปนหลงไม่คิดปองยามสิ้นใจ ไม่ว่าใครใคร คนตายเมื่อไรจนลือมั่งมี เคยคิดมีเมียแน่แอบกาย คัดเลือกแม่ยายที่ไม่หมายภาษี ที่เป็นเคยถูกแม่ช่างดังเป็นควาย ลูกผู้ชายขอเคยเคยจนจากลาตกล่องไปเบิดแล้วค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้นี่ขนาดไม่ได้ซ้อมนะฮะ <laughs> ก็ผ่านไปแล้วขอบคุณนะครับที่ร่วมสุขกับทางทีมงานนะครับ
แต่งกับเขาเถิดน้องผู้ครองที่สมกัน แม่ท่านคงหมายมันอยากให้ลูกนั้นได้คนดี พี่รู้อยู่แก่ใจ ว่ามีใหม่คู่ควรน้องนาง ขอไปตามกาลชีวิตคนข้างถนน สมกับแม่น้องดา ว่าไอ้เศษเด่นคน คำนี้ก็อยู่ตน จนแล้วต้องเตรียม เตรียมเถิดลาวันวิวากินดองของน้องรออยู่อายสู่เขาบ่ได้ คนไปตำสกุล โลกนี้วุ่นมาว่าแกงศักดิ์ศรีที่เป็นคนดูผู้บ่มีใด ไล่มันไปลูกเอ๋ยอย่าสนมันเลยให้เสียเวลา ไอ้คนขี้เราเมายา อย่าให้มาชายคาบ้านเรา เศร้าสุดทรมานเสียงคำประจานจากคุณนายเล็บแดง ลูกนางกันดังคอยแกล้งที่แสลงช้ำในหัวใจ ไปเถิดลายตามใจเพิ่นสาเอานาให้แม่ฟังเท่าแก่เพิ่นเว้าโตเจ้าอย่าลืมของให้แม่น้องหน้าใหญ่เท่าของเป็นกับเศรษฐีเงินถังอย่าหวังหลัง พอเด้อ น้อง ขอบคุณหลายๆครับอ๋อ ขึ้นบัญชีไว้แล้วครับ บางหันของเงินมาว่าอยากฟังตามใจแม่น้องนะครับ ครับผ่านไปนะครับผลงานตามคำขอขึ้นมาผลงานทางนี้ พบกับนักร้องสาวนะครับ
หมู่บ้านเรานี้คนลุกโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกก็ไปเรียนหมอเราลูกบ้านนอกก็ได้เป็นกำนัน บางคนมีงาน ขอบคุณหมู่บ้านและกำลังเลิน ผลิตภัณฑ์กับหมู่ตำบลนครบอกดีดี อ้าว ฉลองกันหน่อยบ้านน้องโชคดีอ้าวโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี ไม่รู้จะหิ้วไหวไหม อันนี้ต้องเข้าใจนะคะหัวเครื่องจะใหญ่กว่าหางเครื่องนะ บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนร่วมบ้านกันแล้วจะเอาหรือไม่ ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย มีอีกไหมคะ ไปมาโหรักทันที เอ้าโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดีเอ้าโหกันให้นะ พอถึงวันแต่งเราค่อยมาโหอีก บ้านน้องเอวดีข่าวว่าบ้านพี่ก็เอวดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลนะเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนเล่นไพ่กันนะพี่จะเอาหรือไม่
วันนี้ตำรวจไม่มี
วันนั้นวันไหนจะจับเรื่องไปมาโหรักทันที อ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันโหรอวันมันโหวันโชคดีอ้าวโหกันให้แรงๆพอถึงวันแต่งเราค่อยมาโหอีกที โอ้โหสุดยอด เป็นไงชื่นใจไหมอ่ะ ชื่นใจไหม คุณพี่แถวหน้านี่สวยๆทุกคนเลยนะคะเนี่ย